สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็ดลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตอนนี้นะครับเสี่ยอ๊อกก็ได้นอนตื่น ใหม่ๆแล้วนะครับ ได้นอนตื่นใหม่ๆแล้วครับพี่น้องครับโอ้ทีมงาน ว่าแต่นอนตื่นขึ้นก็เห็นรถทีมงานมาแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นรถไฟ รถเคียงปั่น นะครับหลายๆรถนะครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ได้ นะครับพักอยู่นี่แหละนะครับ พักอยู่ที่ศาลา ศาลาพักศพครับพี่น้องครับ องอาบน้ำอาบท่า ฟืนไฟ ครบเบิดนะครับพี่น้องครับ ทีมโชเฟอร์เพิ่นก็ แขนเปียนอน นะครับ ยังว่าบรรยากาศดีนะเตยหุ้มไหมแม่ นอนหลับอยู่สามตื่นเหรอ นี่บ่งเฮานอนนะครับพี่น้อง นี่แหละบ่งเฮานอน นะครับ ดีอยู่ นะครับพี่น้องโอ้ ลิขสิทธิ์บ่เนาะ วันนี้เฮาก็นอนอยู่ศาลาพักศพนะครับพี่น้อง ใครดอกห้องน้ำห้องในก็ สะดวกสบายอยู่ นะครับ รถพ่อพนมแล้วก็รถป้า นะครับพี่น้อง พักอยู่ศาลานี่แหละ นะครับ โอ้ เน้นเดี๋ยวบังไฟ นะครับพี่น้องครับ ตื่นขึ้นแล้วครับพี่น้องสวัสดีอีกรอบนะครับพี่น้องครับ ตื่นขึ้นกันหายังเลาะ นะครับจังไรจังไปหากินข้าวมื้อนี้ก็มายังสำรวจ นะครับโอ้ ห้องน้ำห้องท่าก็เขาท่าอยู่ นะครับผม นะครับบรรยากาศดีเงียบอีหลีนะครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในรอบๆวัดอันนี้ก็จะเป็นสงสัยจะเป็นหลังเวทีละมั้งนะครับ เวทีห้องกสิตั้งไว้ทางพุ่น นะครับพี่น้องนี่ ห้องน้ำห้องท่าพระอาจารย์เพิ่นไขมานอนอยู่นี่แหละครับเพิ่นว่าเอาเลยตามสบาย นะครับเพิ่นไขทีมงานมาเปิดฟงเปิดไฟ นะครับนี่โอ้ บุงทงหน้า พุ่นทงหน้าดีนะครับลมเย็นดีพี่น้องนี่ครับ ลมเย็นดีขนาดเลย นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ ทางพุ่นเพิ่นก็เปิดเพลงแต่เช้าโอ้ยขอใหญ่ติดลิขสิทธิ์เด้อ นะครับถ้าบ่ลิขสิทธิ์นี่ได้หลายคลิปอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน นะครับพี่น้องงานเนี่ย บุญบั้งไฟนะครับมื้อวานนี่ก็เป็นงานแห่บุญบั้งไฟคือกันกับมื้อนี้ก็เป็น งานแห่บุญบั้งไฟคือกัน นะครับพี่น้อง ดังบุญดังคุณ นะครับ ทีมงานเฮาก็นอน นอนพักผ่อน สาธุเด้อลูกหลานมาขอเพิ่งบารมีเด้อมาขอพักขอเศร้าจะคืนสองคืนเด้อปู่เด้อมื้อเช้าก็กราบเพิ่นแล้วล่ะครับพี่น้อง แล้วก็ขอ เจ้าอาวาสแล้ว ครับโอ้ เอาไหม นี่โอ้กว้างขวางดีนะครับ กว้างขวางดีเลยนะครับ พ่อพนมโอ้ย เย็นดีเนาะพ่อ พ่อพนมเราฟังสมโพธิทอกอยู่ เย็นดี เย็นดีเนาะ เย็นดีเนาะ อากาศเย็นดีเนาะ
อ่าอากาศเย็นดี
โอ้ย
สบายเลยรับสบายเลย
สบายเลยแม่นนอนสามตื่น
อ่า
จานร้อยก็
อันว่าเรา
ไปนอนอีกวงไม่แล้ว
ห้องเราเสียงมันเพลงมันดังดี
แม่นโลนอนบ่ได้เสียงเพลงดัง
แจ้งเนาะเราเรียนแจ้งวันนี้
แจ้ง
มีเวลาพักผ่อนเรา
แม่น โอ้นี่นี่ ลมเย็นทางเข้ามา
ลมย้อนย้อนความสูงประมาณประมาณนี้
โอ้ฮอดจักโมงแล้วพ่อ
ฮอดบาง สิบโมงนี่ละ
โอ้ นี่แล้วเราก็นอนนอนอยู่นี่แหล้วเรา
นอนพักผ่อนอยู่ละ
ฟืนไฟก็มีห้องน้ำ
ตอนแรกหมดละสี่โมงแลงจะตั้งเวที
โอ้จังสิตั้งเวทีพอดีก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
สี่โมงแลงจะตั้งเวที
นะครับ ตั้งเวที แล้วเล่นนี่เสร็จก็สิไป
ไป นครสวรรค์
โอ้
อำเภอ
ขับรถเป็นมืออีก
อืม
ไปนครสวรรค์พี่น้อง
อำเภอแม่วง
เออ แล้วก็จังไปบ้านไผ่บ้านไผ่ก็
พันไทยกังเว้น
โอ้บางไผ่กลางเว้นสงสัยทีมงานเราก็เข้าสำนักงานเนาะ
อ่า
ไปตำหมอลำกับศาสตร์
โมโหคือกันเลย เพราะว่าคนได้ยินยินทางผู้บริหารเพิ่นว่า
เออ เฮ้ยโรงเรียน นะครับ
ทางผู้บริหารว่า สิไปทางพูนพร้อมมาลงสุดพุ่นสุดใหญ่
เออ
กลางเว้นก็พากันมาพี่
อืม เน้นหน่อยจุดบั้งไฟ
คือกันคักแล้วแน่หน่อยก็บังไฟ
แม่นโอ้แต่กี้เด็กน้อยก็จั่งซี้แหล้ว
อ่า
กว่าเงินแม่แต่ละซาวบาทสามสิบบาทซื้อบั้งไฟบั้งละบาท จุดเล่น กับบรรยากาศ กินข้าวแล้วบ่พ่อ
ย่างเลยสิ ก็จะไปกินข้าวใส่แล้วมันอยู่ทางในนะย่างข้างนอก
โอ้นี่เด้ร้านขายกับข้าวแหม
ข้างนี้บ่
แม่น ย่างออกไปนี่ก็ตรงไป อาหารตามสั่ง แม่น
กินข้าวแล้วก็สิมานอนนะ
เออบรรยากาศดีนะครับถึง
ทางทางทาง
คอนวอยเพิ่นก็ขับรถ นอนนำกกไม้กกไหล
คือว่าได้ยินข่าวว่ามีข่าวดีหยัง
ฮะ
คือว่ามีข่าวดีหยังเนา เสี่ยอ๊อกนี่เนาะ
โอ้
อืม
โอ้พินผ่านแล้วจ้ะ
อ๋อผ่านแล้วที่
ผ่านแล้ว
อ๋อดีใจนำดีใจนำดีใจนำดีดีใจนำดีใจนำเออดีใจนำ
แม่น
อ่า
เดี๋ยวสิซื้อเนื้อมาก้อยอยู่ดอกมือ
อ่า
ฉลอง
เข้าไปสำนักงานพุ่นแล้วเนาะ
แม่นพู้นแล้วยี่สิบหกพู้นแล้ว
ฮะ
ยี่สิบหกเออเข้าสำนักงานก็ได้ เดี๋ยวสิซื้อเนื้อมา
แล้วก็
จักโลอยู่ฉลอง
เออเฮาก็กลับบ้านเมื่อใดจะสิกลับ
จักเบิ่งก่อน ฉลอง ซับสไครบ์ตัว ฉลองพัน นะครับ คืออยากเปิดอยู่บ่ YouTube
อยากเปิดอยู่ได้อคืนอยากเปิดอยู่
เอาเดี๋ยวเฮ็ดให้
เฮ็ดให้ได้เด้อ
ได้ได้ได้ นี่
<coughs> อยากเปิดอยู่ YouTube ผมว่ามันง่ายกว่าเลี้ยวเดี๋ยวนี้
ถ่ายไว้เหนียวมีรายได้อยู่ แม่น เลี้ยวโอ้ยเลี้ยวมันต้องคนเบิ่ง แสน
หลายอย่างอ่ะมันหลายอย่างอ่ะ
เป็นหมื่นเป็นแสนมันขึ้นยากมันบ่คือ YouTube
YouTube ถ้า YouTube เนี่ยก็ผ่านแล้วก็มันก็ทุก
แม่น
ทุกวิวเป็นยอดรายได้ของเรานะเนาะแม่นบ่
เออ ผ่านแล้วก็คือสบายเลย
อืม
เอาอย่างน้อยเดือนละสี่พัน นั่นตั่ว
เอาปานใดเฮามีรายได้
แม่นเดือนละสี่พันจั่งซี้เอา คือว่า คลิป คลิปละสองเหรียญ
อืม
เอาคลิปละสองเหรียญเอาอย่างต่ำเนี่ยสิบเหรียญ สิบคลิปนี่มื้อหนึ่งสิบเหรียญ
อืม
สิบเหรียญในเดือนหนึ่งก็ร้อย นั่น อย่างต่ำ บางคลิป ได้ปังแน่ก็ห้าหกเหรียญ
อืม
เท่าเดียว เดี๋ยวเราสิเปิดให้ อยู่ดอก
อ่าเปิดนะ อยากเปิดอยู่
เออ แต่โทรศัพท์ว่า ออกรุ่นใหม่มันจั่งอันนั้นถ่ายแซ่บ
เอาเอาตัวนี้ไปสักวันหน่อยมันก็ยังบ่ทันได้มีปัจจัยขนาดนั้นเออก็มันมี
เออได้ได้ได้ ครับ
ลงทุนลงแรงหลายกัน
เออ
นะเอาตามเนี่ยสักวัน
ครับ บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเวทีก็สิไปตั้งเวทียามแลง นะครับ ทีมงาน โซเฟอร์เพิ่นก็นอนพักก่อน แม่นตั้งตอนนี้ก็ฮ้อนแม่นตั้งมื้ออื่นเช้าก็แล้วแต่เพิ่นก็สิตั้งเล่นยามคืนไป
อ่าน้ำแรงเนี่ยมันจังเย็นมันเลยจะเครื่องจักใดไป
พอแดดบ่ร้อน แม่นแม่น
มือใหม่มากอะ
ครับ
ฉากแล้วมันก็ได้พักผ่อนดี
เออ
เพราะเขามีเวลาอยู่แล้วมันก็บ่ได้มาแล้ว
แม่นอยู่พ่อ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย
ก็ร้านอาหารตามสั่งว่าติ
แม่นแม่นย่างไปโลดพ่อนี่ใกล้ๆเองดอก จั่งบ่พบพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามอ่าเดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ